มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อพี่แตง
เขา บ่เกิน บ่เกินห้ามื้อ
โอ้
แล้ว
อาหารก็เยอะแยะเลยนี่นี่อันนี้ก็ยังมีอีก
อะไรนี่
อันนี้ก็มีอีก
ฮะ เอ่อ
สอง
อิหยังเกาะ
หมูหมูหมูยอหมูยอหมูยอ
หมูหยอง หมูหยอหมูยอ
เออ
อืม
อันคันเฮาล่าว่ากับหมูยอ
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อซ่อนก็บ่ได้เอามา
ตาชานตาชานก็กินอิ่มแล้ว
เออตาซ่ามากินนั่นอิหยังก็ กินกินกินเด็กตะซอย อันเอามือเด้อพี่น้องเลยสอนมน
แม่มันนี่
<laughs> เอาสอน
ร้าน ไอ้
สอนบ่ได้เอามา
เอากินจากครึ่งหนึ่งมื้อเอาไปกินต่ออยู่หน้า
เนาะ
มันต้องสองมื้อตัว
เนี่ยเนาะ
อืมอืมเพราะว่ามัน <coughs> มันจะกินร้อนๆอันนี้มันเย็นแล้ว
อันนี้มันเย็นนะมันเหนียวแล้วนี่
อืมอืม
เออขออนุญาตมาคำเด้อพี่น้องเลยเอามือ
เอาเฉพาะส่วนนั้นล่ะ
เฮ็ดกินผู้เอง
เอาเฉพาะส่วนนั้นล่ะเพราะว่า มันบ่มีผู้ใดกินหลายดอก
เฮ็ดกินเอง มันจะย้ายผู้เดียวนี่เนาะ
มื้ออื่นก็เอาไปอุ่นกินอยู่หน้ามื้ออื่น
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
แต่เมื่อวาน เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะ วันนี้ วันนี้มันมันคงเอาเรื่องนี้ ไปทำมาหากิน เออ เรื่องที่ป้าแตนซื้อปลาเผามาให้ยาย กับตา แล้วก็ซื้อไก่มา อืมซื้อไก่มา เดี๋ยวมันเอาเดี๋ยวมันเอาไป เดี๋ยวเดี๋ยวมันเอาไปทำคลิป เออ จริงๆแล้วเนี่ย ผมผมก็ไม่ไม่อยากจะ ไม่อยากจะพูดเรื่องนี้หรอกแต่ว่ามันเป็น มันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องปกตินะสำหรับสำหรับลูกๆมันเป็นเรื่องปกติสำหรับ คนไทยเนาะ คนคนไทยคนอีสานคือ ไปไหนมาไหนเขาก็ซื้อของไปฝาก เล็กๆน้อยๆก็ก็เป็นเรื่องปกติ มันไม่เห็นไม่เห็นเป็นเรื่องแปลกนะ จริงๆ เออมันคงท้ายเปิดกล้องแหละ มันไม่ใช่ การที่ คนเราไปไปไหนมาไหนเขาซื้อของไปฝากกันมันไม่ใช่เรื่องปกตินะ ไม่ไม่ใช่เรื่องผิดปกติหรอก ธรรมดา <coughs> มันเป็นเรื่องธรรมดานะที่ ที่ซื้อของไปฝาก แล้วแล้ว แล้วสำคัญลูกด้วยไง อืม เป็นน้าแตน้าแตมา กลับมาจากทำงานโน่นนี่น้าแตก็ซื้อของมาซื้อกับข้าวซื้ออะไรมาฝากปกติ ไม่เห็นแปลก แล้วแล้วแล้วมันมันจะเอาไปบิดตรงไหนล่ะ อ๋อแก้เขินแก้เขินไอ้ไอ้ไอ้ปิ้งไก่ตอนนั้นเหรอ อ๋อเลยเลยเลยแล้วมันจะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะ มันจะแถนะ เดี๋ยวมันจะแถว่าเห็นไหมล่ะคะเห็นไหมล่ะคะเออตอนนั้นนะคะเห็นไหมล่ะจะซื้อไก่ไปให้นิกกี้ตอนนี้เห็นไหมล่ะมาแก้ตัวเลยมาซื้อใหม่เลยค่ะซื้อปลามาด้วยค่ะเออมึงอย่าบอกว่าหมาไม่กินไม่กินปลาอีก <laughs> ก็เลยเอามาให้ยายค่ะ มึงมึงอย่าแถอย่างนั้นนะแม่งหาตายหายแล้วเนี่ย <coughs> เออเพื่อเงิน ตอนนี้ใคร ถ้าใครไม่บ้าถ้าใครไม่บ้าอยู่ฝั่งนั้นไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> ถ้าใครถ้าใครไม่บ้าเนี่ยอยู่ฝั่งนั้นไม่ได้นะจ๊ะ ต้องลักษณะแบบว่า เออสมองซีกหนึ่งคือเอาไว้เผื่อบ้าสมองซีกหนึ่งเอาไว้เผื่อคุยกับคน อีกซีกหนึ่งเอาไว้คุยกับคนบ้า <laughs> เริ่มแต่ละอย่างแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย สวัสดีสาวใต้ครับผม <coughs> เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้ไม่มี ไม่มีคอนเทนต์ไม่มีประเด็นอะไรหรอก คอนเทนต์ปลาเผาเออ ปลาเผาแล้วก็ไก่ เออจริงๆปลาเผาแล้วก็ปิ้งไก่ แล้วถามว่า <laughs> แล้วถามว่า <coughs> มันมันสะท้อนเรื่องอะไรรู้ไหม มันสะท้อนมันสะท้อนเรื่องลูกสองคน อันนี้อันนี้ผมพูดจากความรู้สึกของผมเลยนะ มันสะท้อนจากความรู้สึกของลูกสองคนว่า ลูกสองคนของยายสมควร พี่สาวสองคนเนี่ยเป็นคนยังไง คนหนึ่ง เหยียบย่ำดูถูกวงตระกูลตัวเอง อ่า ไม่ขอใช้ชื่อ ไม่ขอใช้นามสกุล อ่า ต่อไปก็จะไม่ขออยู่อยู่บ้านกกอกแล้ว อืมมึงจะไปอยู่นายอแล้ว แล้วปล่อยให้ไปคบค้าสมาคมกับใคร หาคนที่มาด่า อืม มาด่าพ่อด่าแม่ตัวเอง แล้วก็ทวงบุญคุณทวงบุญคุณพ่อแม่ ทุกเม็ดทุกดอก เออ แล้วพี่สาวคนโตล่ะ เออพี่สาวคนโตเขา เขาเป็นยังไง นี่มันสะท้อนนี่สะท้อนให้เห็นมันแสดงให้เห็นเลยว่าเฮ้ยคนสองคนนี้เป็นยังไง สำหรับเสียศูนย์ไม่เว้นวรรค ไม่เว้นวรรคให้กับนั่นคือพ่อนั่นคือแม่ไม่เว้นวรรคให้ กูด่ากูแคะกูกูแสะกูเสี้ยม ให้คนมาเกลียดพ่อเกลียดแม่ตัวเอง อืม ส่วนพี่สาวคนโต ขนาดศาลศาลท่านต้นตัดสิน ว่าพ่อพระเอกมีความผิด และอีเสียศูนย์ก็ จะอุทธรณ์ให้มันติดคุกทั้งผัวทั้งเมียอีกนะ เออ <coughs> แล้วทีนี้ท่านลองคิดดูสิ ไปไหนมาไหนแทนที่ <coughs> แทนที่เขาจะเกลียดเขาจะเกลียดพ่อเกลียดแม่ตัวเอง อย่างน้อยๆเขาก็จะซื้อของ อย่างน้อยๆเขายังซื้อของมาฝากเนี่ย เออ แล้ว แล้วมัน ท่านลองคิดดูว่า เขาทำดีกับ <coughs> ถึงแม้ว่าเขาจะสร้างภาพหรือไม่สร้างภาพผมไม่รู้นะ นั่นคือคือเขาทำดีกับพระที่อยู่ในบ้าน ชีวิตมันมันเลยมีคนมีคนเคยมีคนคอยปกป้องปกป้องเขา เออ นั่นแหละ สำหรับอีเสียศูนย์นะ มันไม่รู้จักบุญคุณใครนะ ผมจะบอกให้ ตั้งแต่มา <coughs> ต่อไปเนี่ยผมถามนะว่า เอฟ ซี จริงๆที่จะอยู่กับเขาต้องมีเงินเท่านั้นต้องเป็นสายเปย์แล้วก็ไม่พูดมาก อืมจริงๆ คนหนึ่ง ไปให้คนอื่นมาว่าครอบครัว อีกคนหนึ่งก็พยายาม คุณเห็นไหมล่ะ ทำดีกับพ่อกับแม่มันไม่มีมันไม่มันไม่มันไม่เสียหายเลยหรอก แต่มันทำให้เห็นไงแต่มันทำให้เห็น <laughs> แต่มันทำให้เห็น มันทำมันทำให้ทุกคนเห็นว่า ความรู้สึกของคนที่เป็นลูก เป็นลูกของตายายเนี่ย ทุกคนเขามีความรู้สึกยังไง เออ เวลาน้าต่ายไปตลาดไปนั่นไปนี่มาเขาก็ซื้อนั่นซื้อนี่มากินด้วยกัน มันเป็น มันเป็นความอบอุ่นของคนอยู่ในครอบครัวถึงแม้ว่าเราก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายหรอกครับ แต่สำหรับเสียศูนย์ล่ะ เป็นไงเสียศูนย์เสียศูนย์ไม่กินข้าวไงเสียศูนย์แดกเหล้าไง <laughs> เหมือนกันเหมือนกันกับแม่นอกไส้มึงเลยนะ แดกเหล้าแดกเหล้าเมาแล้วก็พิมพ์มั่วซั่วแหลกดานนะ <laughs> เมื่อวานเมื่อวานเขาเขาเอาปลาปลาเผามาด้วยนาแต่ก็อยู่ก็เลย นาแต่อยู่นั่นก็เลย <laughs> อาจจะไปบิดนะยานะจะไปบิดนะ กูก็อยากจะรู้ว่ามึงจะไปบิดยังไงนะ อันที่จริงเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องปกติที่ลูกซื้อกับข้าวมาให้พ่อแม่เนี่ยเป็นเรื่องปกติมากนะ มึงมีไหม ยานยานมึงลูกมึงอะเลิกงานมาซื้อกระพงกับข้าวมาฝากพ่อฝากแม่มีไหม แต่แต่ประเพณีของคนอีสานประเพณีของคนไทยอ่ะมันไปลามาไหว้ต้องรู้จัก คือมีของติดไม้ติดมือมาเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆมันเป็น มันเป็นวัฒนธรรมของคนไทยนะจริงๆซื้อของซื้ออะไรฝากคงฝากของให้กันน่ะ เออ แล้วทีนี้ แล้วทีนี้ท่านลองคิดดูสิ ลองคิดดูนะ ระหว่าง ระหว่าง อีเสียศูนย์กับแม่นางเอกกกอกเนี่ย ยิ่งนานวันไปยิ่งนานวันไปท่านยิ่งจะเห็น ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเกิดเรื่องเริ่มเกิดเรื่องมาเขาก็ฝาก ฝากของมาให้ ฝากกับข้าวฝากผลไม้มาให้จริงๆแล้วเนี่ย ที่ยานเอาไปบิดว่าโอ๊ยของกับข้าวมันเน่ามันกินไม่ได้นะ ผมจะบอกให้ว่าที่จริงเนี่ยมันก็กินได้ แต่มันก็เอาไปบิด บิดให้คนให้คนเกลียด อ่า มันเป็นอย่างนั้น เออ คนคนหนึ่งให้ เออไม่ใช่ไม่ใช่ว่ารับอย่างเดียว เขาได้เขามีตังค์เขาได้นั่นได้นี่ได้สิ่งของดีๆเขาก็คิดถึงพ่อถึงแม่เนี่ย เออ มันเป็นอย่างนั้น <laughs> น้าแต่เนี่ย น้าแต่นี่เห็นยายเห็นยายอยากได้ทองก็ซื้อให้ซื้อให้ตามกำลังเรานี่แหละซื้อให้ตามกำลังเรา แต่พอเวลา บางทีมันจำเป็นมันจำเป็นก็ต้องได้ขาย ถ้าผมยัง ยัง อยู่อย่างนี้ถ้ามีตังค์ผมก็จะซื้อให้ซื้อให้ใหม่ เออเงินทองเป็นของนอกกาย ยายก็พูดอย่างนี้เงินทองเป็นของนอกกายบางทีเราจำเป็นเราก็ต้องขาย มันไม่ใช่หรอกที่ผมโอ๊ยแม่เอาทองไปขายทองไม่ใช่ มันเราซื้อให้เขาแต่ว่าเขามองว่า ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ <coughs> มันจำเป็น ก็เอาไปขาย นั่นแหละ แต่อีกคนนึงเป็นยังไง คือกูมีแต่กูมีแต่เอาอย่างเดียวกูมีแต่รับอย่างเดียว กูมีแต่รอรับอย่างเดียว ถ้าถ้าใคร ถ้าใคร ถ้าใครไม่ให้เขาถ้าใครไม่ซื้อของช่วยเขากูไม่พูดกูไม่พูดด้วย อืมกูยิงจะโสโอหังนั่นแหละเออ